เย็นๆ
มีครับมีมี
แห้ง
แกะไปหรือว่ายังไงเฮีย
ไม่แกะเนื้อ มันมันเป็นเป็นปู
ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆชาว YouTube ทุกคนครับผม
เอาลงไหนนะเฮีย
อยู่กับผมครับช่องบ่าวนิพนธ์มากินมาเที่ยวครับผม
ได้ครับได้ได้ได้ อันนี้สุกอันนี้สุกพอดี
นี่ครับเฮียมา
อันนี้ห่าม
จัดครับ
ใช่ไง
เย็นๆครับ
ใช่ครับ
พรุ่งนี้เช้า
ใช่ครับเย็นพรุ่งนี้เช้า
เนื้อเหลืองๆด้วย
มีเปล่าเนาะเนื้อเหลืองมาก
อ่าเหลืองมากๆนะมาตายนะ
ๆไม่เป็นไรนะเฮีย
นะ
ไม่มีก็ไม่เป็นไรนะ
ไม่มีไม่เป็นไร ต่อมันต้องเนื้อ ไม่เอานิ่มตกลงไปไม่
ครับครับงั้นลองดู
ผมลงได้ไหม ผมไม่ได้ลองดูตั้ง
นั่นก็ลูกนั้น เย็นนี้พรุ่งนี้ เอาลูกนี้นะเฮีย
เลือกเอาเอาเอาเนื้อเหลืองๆก็ให้
อ่าโอเคโอ๊ตอ้วนเลย เจาะนิดเดียวนะเฮียไม่เจาะใหญ่นะ
อืม
อ่าลูกนี้แหละเนี่ยสวย ลูกนี้แหละสวยเฮีย เนี่ยเนื้อเหลืองดี
เอาอีกใบ
เอาเอาทำยังไงครับเฮีย
เอาอีกใบหนึ่งเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวดูอีกใบหนึ่งก่อน
เอาไปเอาบานหนึ่ง
วันหนึ่ง
ใบ
ใบหนึ่ง
ไม่ต้องใบใหญ่มาก
สาม
เอาแข็งไหมเฮีย
เหลือแค่นี้นะครับทุเรียนครับ ทุเรียนไหมครับทุเรียนครับนี่ครับเฮียกำลังเรียกเนื้ออยู่ครับแกได้แล้วครับลูกหนึ่งครับ
ไม่ได้สายแม็กเลย
ลูกนี้ครับได้แล้ว
โอเคสองลูกนะครับ ทำยังไงเฮีย
ใบนี้ก็ใช้ได้
ใช้ได้ใช้ได้ทำไงเฮีย
มันมันเอาหั่นภูเล็กๆมาชิมก่อนแล้วแล้วนอกนั้นมัน
อ๋อ
มันมันทาแล้วก็พอ ใบนี้กินได้เลย ใบนี้ใบนี้ตรงนี้กินได้ใบนั้นทุกคนเดียว
พ่อค้าไม่ได้ใส่แมสเลย
อืม ไปแล้วลูก พ่อค้าไม่ใส่แมส ใบนี้ใบนี้ได้
สามโล
เดี๋ยวใบใบแกะภูเล็กๆมาชิมดูก่อน
เดี๋ยว
แล้วแล้วผ่าหลังอย่างเดียวก็พอ
นี่สามโล
ได้ครับนี่สามโล เข้ากันได้ไง หกโล เดี๋ยวเดี๋ยวเอาแมสใส่ก่อน
หกโลพันหนึ่งร้อยสี่สิบ โลร้อยเก้าสิบใช่ไหม หกโลพันหนึ่งร้อยสี่สิบ อยู่ที่บ้านดูหลายปีนะดูทุกวันหลายวันนี้ไม่ได้ ไม่ได้ขายกี่วันอ่ะ
เอาภูเล็กไปกินก่อนใช่ไหมเฮีย
ไม่ได้ขายกี่วันอ่ะ
จัดไปชิมก่อน
หลายวันนะ
หกโลทั้งหมด
เอาภูเล็กภูเล็กมากินก่อน
เลือก
ขาปูไม่กินหรอกรู้ว่าเป็นอะไร ไม่เคยเหลืองเท่าไหร่
เปลือกบาง
ประมาณนี้แหละเฮีย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดู
เดี๋ยวให้เฮียกินเลยไปเลย
มาชิม
อันนี้
ใช่คนละ
อันนี้ทำยังไงครับ
ภูกับเจ๊เลย ผ่าหลัง <laughs> ชื่นชม <laughs> อ่า ลองชิมอยู่
อันนี้ทำยังไงครับเฮีย
ผ่าผ่าผ่าเป็นชิ้นชิ้นผ่าหลังหรือไม่ต้องห่อกระดาษเดี๋ยวกระดาษนี่ไปเอาตังค์
อ่ะ โอเคครับ
อ๋อ
แซ่บ
แซ่บครับติดใจ แกอยากได้แบบเหลืองๆครับ ก็มีประมาณนี้ครับทุเรียน
เหลืองคนนี้ชะนีนี่เหลืองแล้วเนี่ย
ครับผม เออครับ มันก็เหลืองสวยอยู่นะครับ
เออประมาณนี้
เหลืองสวยทุเรียน ทุเรียนก็สวยครับมามาครับ เอฟ ซี ครับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ครับผม ทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมช่องบ่าวนิพนธ์มากินมาเที่ยวครับ
ไม่ค่อยอร่อย
อันนี้ทำยังไงเฮีย
เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามครับผม
ผ่าผ่ามัน
ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งได้นะครับผม
อันนี้ทำไงครับ
ไลค์กดแชร์ได้ครับผม
อันนี้ไปเลยปล่อยไปเลยใช่ไหมเฮีย
ไม่ผ่า
ผ่าเหมือนกัน
เดี๋ยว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 ติดติดเป็นลูก
จิตกลาง
กี่เป็นลูก
ไม่หวาน
ประมาณนั้นเลยเฮีย
นี่ของของชุมพรมันสู้สู้ไอ้นั่นไม่ดี
สู้ระยองไม่ได้ใช่ไหมครับ
แล้วแต่คนชอบ
อืม
ถ้ากินถ้ากินแล้วยองก็
ชุมพรชุมพรสมัยก่อนนายดำนี่อร่อย
อืม
สวนนายดำนะหลายสิบปีก่อน
สวนนายดำอ๋อครับ
สวนนายดำชุมพร เดี๋ยวนี้มันมันมันไอ้นั่นภูเขาไฟอร่อยกว่า
อ๋อดูศรีสะเกษใช่ไหมครับ
ศรีสะเกษ
อืม
ไป
ไอ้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 นั่น
นี่ไปเป็นลูก
ออกเปรี้ยวเนี่ย อืม
อันนี้ไปดึงออกเอาพี่
กรีดแบะเอาเองครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ครับหกโล
มันของนั้นไม่อร่อย ไม่ไหว
ไหนพี่
นี่ลูกค้าก็เลือกเนื้อได้ครับ ผ่านไปผ่านมาลูกค้าก็มาแวะ ซื้อครับ
สองโลแปด
เอฟ ซี เข้ามาชมแล้วก็อย่าลืมกด ติดตามกด subscribe ได้นะครับผมกดไลค์กดแชร์ได้ในช่อง YouTube บ่าวนิพนธ์พากินพาเที่ยวครับ กับร้านทุเรียนร้านเฮียรักครับผมนี่นมรุดกำลังห่อครับ ทุเรียนจ้าทุเรียน ใกล้หมดแล้วนะครับ เหลืออีกไม่กี่ลูกครับใกล้หมดแล้ว มาครับสวยๆครับ ทุเรียนนะครับ
ดูก่อนนะครับ
เอาร้านยังไม่พอเลย
<laughs> สวยๆครับวันนี้ครับทุเรียนชุมพร หลังสวนครับ
ร้อยครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณลูกค้า นี่ครับมามาครับคิวต่อไปครับ ทุเรียนสวยๆไหมครับ จากชุมพร ทุเรียนครับ สวยๆดูก่อนได้ครับ
แตะได้ฮะ
เป็นแพ็คก็มีครับ
แตะดูได้
อันนี้ไม่เละใช่ไหม เละไหม
เม็ดนึงครับ
อันนี้คงดูแล้วคงไม่เละใช่ไหม
ไม่เละไม่เละเฮียกรอบนอกนุ่มใน หยิบมาเลยครับเฮียจะใส่ถุงให้ครับ วันนั้นเล็ดร้อยเดียว ครับ
สวยๆครับ นี่นี่นี่
หกเจ็ดแปดเก้าขอบคุณครับ
มาครับทุเรียน
ซุ้มเบอร์นั่นน่ะได้รถ ซุ้มเก่งนี่เอาโดนๆบ่ได้ ถือใจว่าเนี่ย กรอบนอกใช่ไหมพี่ ได้เลย
กรอบหน้าแข็งนะ
กรอบนอกแข็งใน สามโลหนึ่ง อ่า อ่าสามโลจัดไป
สามโล จ๊ะเอ๋
เท่าไหร่รถสามโล
แจ่ม
เสร็จแล้วนะ อืม
เบิร์ดแบดเบิร์ดบ่
ได้อยู่ นี่ครับนี่ทุเรียนครับ
ของแท้ทุเรียน
สวยๆเลยครับหมอนทอง
สวยงามมาก เหลือง น่ากินครับ
ผ่านมาแล้วว่าตั้งใจมาซื้อครับ
นี่ขอบคุณครับ อ่าขอบคุณการันตีจากลูกค้า
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
ขอบคุณครับลูกค้าการันตีให้บอกว่าทุเรียนร้านนี้อร่อย อร่อยสุดแล้ว ถึง
โอเค
เรียบร้อยครับ ทุเรียนสวยๆครับ
ครับแกะไปเลยเนื้อแบบไหนครับเนี่ย อันนี้ใหญ่ไปไหมครับ
นี่ครับ เป็นแพ็คก็มีครับพี่ครับ
นี่นะ
ทุเรียนสวยๆครับ
มา
วันนี้มีไม่เยอะครับ มีแค่
สองโลแปด
สองร้อยโลครับ
สองโลแปดห้าร้อยสามสิบสองบาทครับ
อ่า
ห้าร้อยสามสิบสองบาทครับ
เปลือกบางมากครับวันนี้ ดูนะสวยๆครับดู นี่ครับเก็บไปแล้ว ครับ เก็บไปแล้วหนึ่งลูก ครับสำหรับคลิปนี้บ่าวนิพนธ์ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผม ฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ในช่อง YouTube บ่าวนิพลพากินพาเที่ยวได้นะครับผม วันนี้เราเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับบ๊ายบาย